สำหรับบอร์ดนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราป้อนไฟเข้านะครับบอร์ดจะติดเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับสวิตช์ main switch นะครับ ดูนะฮะ สังเกตว่าพัดลมจะหมุนนะครับแล้วก็ไฟจะติดนะครับนี่ก็คือความต่างอีกจุดหนึ่งนะครับที่ต่างจาก แซด เค เอ เอส ยี่สิบเอ็ด ของ Wuxi Audio นะครับ ของเขาจะมีสวิตช์ปิดเปิดในตัวด้วยกับ volume นะครับแต่พัดลมระบายความร้อนจะติดตลอดนะครับนี่นะฮะไม่ต้องรออุณหภูมินะครับ นี่คือไฟเลี้ยงนะครับสามสิบแปดโวลต์นะฮะชื่ออุปกรณ์บลูทูธนะฮะ วาย เอส Audio นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธแล้วจะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ
So grab somebody and get your ass on the dance.
Rhythm is a dancer.